พอเสือเดินเข้ามาใกล้ท่านประมาณสองวา เสือมันก็นั่งลงเอาหางแกว่งปะดินไปมา ตอนเสือมาเดินเข้ามาหาแต่ละก้าวนั้น ท่านคิดในใจว่า วันนี้เราเสร็จมันแน่ ท่านคิดรำพึงในใจ ถ้าเราเคยทำร้ายเสือตัวนี้ให้ได้รับบาดเจ็บล้มตายมาก่อนเมื่อในอดีต ถ้าวันนี้เขาจะมาทำร้ายเราให้ได้รับบาดเจ็บล้มตาย เราก็ขอใช้หนี้ชีวิตคืนให้เขา โดยไม่ขอจองเวรจองกรรมกับเขาอีกต่อไป ขอให้เวรกรรมของเรากับเขา จบกันไปนับตั้งแต่ชาตินี้ หากเราไม่เคยมีเวรกรรมกับเสือตัวนี้มาก่อน ขออำนาจคุณศีลคุณธรรมที่เราได้บำเพ็ญมา จงดลบันดาลให้เสือตัวนี้หลีกเว้นหนีไปจากข้าพเจ้าเสีย เมื่อคิดคำนึงรำพึงธรรมในใจแล้ว หลวงปู่ชอบ ท่านก็ยืนนิ่งยอมรับในผลกรรมที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ท่านว่าเรากับเสือตัวนี้จ้องกันเหมือนนักมวยที่สู้กันด้วยสายตบะจิต เสือมันครางฮือฮือจ้องกันกับเราราวสิบนาที มันก็ไม่เข้ามาหาเรา เรามีความกล้าข่มใจในความกลัวของตนเองได้ เราเดินเข้าไปหาเสือตัวนี้ ทั้งๆที่ใจของตนเองมีอาการเสียววาบ เพียงแต่เราข่มใจไม่ให้กลัวมันไปมากกว่านี้เท่านั้น เรียนถามองค์ท่าน ตอนพ่อแม่ครูอาจารย์เดินไปหาเสือนั้น ไม่กลัวมันจะตะปบขบกัดเอาบ้างหรือ ท่านว่า สิบกลัวซาวกลัวในโลกนี้ ไม่มีอะไรเกินกลัวตาย ธรรมชาติจิตใจมันกลัวตายกันทุกคน จิตใจถ้ามันกลัวจนถึงที่สุดแล้ว มันจะพลิกกลับมากล้าหาญทันที ขอให้มีสติกำกับจิตเอาไว้เท่านั้น ก็จะเห็นความกล้าหาญในใจของตัวเอง ท่านเดินเข้าไปหาเสือแล้ว หยุดยืนอยู่ห่างกันกับมันประมาณหนึ่งวา เพื่อหยั่งเชิงดูใจ ท่านพูดกับเสือตัวนี้ว่า ที่แห่งนี้เป็นที่พระบำเพ็ญเพียร ไม่ใช่ที่เล่นของเจ้า อย่ามารบกวนเราผู้มาภาวนาหาความสงบ ให้เจ้าหนีไปที่อื่นเสีย อย่ามาอยู่ที่นี่เพื่อรบกวนเรา พูดจบ ท่านยื่นมือหมายจะจับเสือตัวนี้ เสือตัวนี้เมื่อมันเห็นท่านจะจับ มันตกใจเพ่นกระโจนพรวดทีเดียว หายวับไปต่อหน้าต่อตา จนท่านมองไม่ทันว่า เสือตัวนี้มันกระโจนหายไปทางไหนกันแน่